Hello everyone, welcome to English class with Teacher A สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ชั้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ กับคุณครูเอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยจ้า วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ WH question นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ WH question นะคะเป็นคำที่ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถามนะคะ เพื่อต้องการทราบคำตอบหรือข้อมูล ซึ่งแต่ละตัวจะใช้คำถามที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนรู้จัก WH question ตัวไหนบ้างคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาเพิ่มเติมให้ค่ะ ตัวแรกนะคะ what what ใช้ถามเมื่อเราต้องการทราบคำตอบ where where ใช้ถามเมื่อต้องการทราบสถานที่ค่ะ when ใช้ถามเกี่ยวกับเวลานะคะ when กับ what time ใช้ถามเกี่ยวกับเวลาเหมือนกัน แต่ when จะตอบเป็นช่วงเวลาวันที่นะคะ แต่ what time จะตอบเป็นช่วงเวลาเป็นนาฬิกานะคะ Why why ใช้ถามเพื่อต้องการทราบเหตุผลนะคะ Who ใช้ถามเพื่อต้องการทราบเกี่ยวกับบุคคลนะคะ Whose ใช้ถามหาเจ้าของสิ่งของนั้นๆค่ะ Whom นะคะ ใช้ถามเพื่อต้องการทราบเกี่ยวกับบุคคลนะคะ แต่ต้องเป็นกรรมนะคะ Which ใช้ถามเพื่อให้นักเรียนเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง How ใช้ถามเกี่ยวกับลักษณะ ถามอายุ ถามอาการ ถามสุขภาพค่ะ ทีนี้เราไปลงรายละเอียดกันนะคะว่าแต่ละตัวใช้อย่างไรค่ะ การใช้ what นะคะ what น่ะจะมีความหมายว่าอะไร ใช้ถามเกี่ยวกับอาชีพ ชื่อบุคคล สัญชาติ สิ่งที่ชอบนะคะ วันเดือนปีนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น What does Manop do? What does Manop do? ประโยคนี้นะคะถามว่ามานพทำอะไรนะคะคำตอบก็คือ He is a policeman. He is a policeman. เขาเป็นตำรวจนั่นเองค่ะ ต่อมาการใช้ where where มีความหมายว่าที่ไหน เหมือนที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ ช่วงต้นๆ where ใช้ถามเกี่ยวกับสถานที่นะคะ และที่สำคัญนะคะคำตอบทุกครั้งจะมี preposition หรือคำบุพบทด้วยค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Where are the students? Where are the students? ประโยคนี้ถามว่านักเรียนอยู่ที่ไหนนะคะคำตอบค่ะ They are in the classroom. They are in the classroom. ประโยคนี้นะคะเขาบอกว่านักเรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นตัวสีแดงๆนะคะ ในประโยค ที่ขึ้นต้นประโยคคำถามจะเป็นคำว่า where ที่อยู่ในประโยคที่เป็นคำตอบหรือประโยคบอกเล่า นักเรียนจะเห็น preposition คือคำว่า in นั่นเองค่ะ ต่อมาการใช้ when นะคะ when มีความหมายว่าเมื่อไหร่นะคะ ใช้ถามเมื่อเราต้องการทราบเกี่ยวกับเวลา แต่ไม่ได้เจาะจงเวลาเหมือนกับการใช้ what time นะคะ ที่ครูอธิบายไปแล้ว เราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ When is your birthday? When is your birthday? คุณเกิดเมื่อไหร่นะคะ ประโยคนี้ถามว่าคุณเกิดเมื่อไหร่นะคะคำตอบก็คือ It is on twenty-first July. It is on twenty-first July ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการใช้ why why มีความหมายว่าทำไมใช้ถามเมื่อต้องการทราบเหตุและผลจุดประสงค์นะคะ เวลาที่นักเรียนเห็นคำตอบนะคะคำถามที่ขึ้นต้นด้วย why นักเรียนจะเห็นคำว่า because because นะคะ ซึ่งคำนี้มีความหมายว่าเพราะว่าหรือว่าเนื่องจากอะไรนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ประโยคนี้นะคะเขาถามว่า Why are you late? Why are you late? ทำไมคุณถึงมาสายนะคะ ประโยคคำตอบของของข้อคำถามนี้นะคะ I am late because of the traffic jam. I am late because of the traffic jam. ฉันมาสายเพราะว่าหรือเนื่องจากนะคะ รถติดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือการใช้ who who มีความหมายว่าใครนะคะ เป็น pronoun อย่างเดียวนะคะ ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถาม เมื่อต้องการทราบว่าใครหรือคนใดนะคะ จะทำหน้าที่เป็นประธานเสมอนะคะรูปกริยาของ who นะคะ จะใช้เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ แต่คำตอบที่ได้มักจะเป็นชื่อคนนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันจ้าอ่าประโยคนี้นะคะเขาบอกว่า Who is your teacher? Who is your teacher? คุณครูของคุณคือใครนะคะ ประโยคนี้นะคะคำตอบก็คือ Missus Wanpen is my teacher. Missus Wanpen is my teacher. นางวันเพ็ญเป็นคุณครูของฉัน หรือคุณครูของฉันก็คือนางวันเพ็ญนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าการใช้ who ในการใช้ถามนะคะคำตอบจะเป็นชื่อคน โดยข้อนี้ชื่อคนก็จะเป็นชื่อของนางวันเพ็ญนะคะ ต่อมาคือการใช้ whose ค่ะ whose มีความหมายว่าใครนะคะ เป็นได้ทั้ง adjective ก็คือต้องมีคำนามตามหลัง และเป็น pronoun ค่ะ คือไม่มีนามตามหลัง จะใช้กับคนเท่านั้นนะคะ เพื่อถามหาเจ้าของค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่นนะคะ Whose car is black? Whose car is black? รถสีดำคันนี้เป็นของใครนะคะ หรือใครเป็นเจ้าของรถสีดำคันนี้นะคะคำตอบนะคะก็คือ It is John's car. It is John's car. รถคันนี้เป็นรถของจอห์นนั่นเองค่ะ ประโยคนี้นะคะเขาจะถามหาว่าใครเป็นเจ้าของดังนั้นคำตอบจะเป็นชื่อคนเสมอนะคะ ต่อมาการใช้ whom ค่ะ whom มีความหมายว่าใครเหมือนกันค่ะ เป็น pronoun ได้อย่างเดียวนะคะ ใช้ถามถึงบุคคล และใช้เป็นกรรมของประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ
ประโยคนี้นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ
ประโยคนี้ Whom does she go with? Whom does she go with? ผู้หญิงคนนี้ไปกับใครนะคะคำตอบก็คือ She goes with her mother. She goes with her mother. ผู้หญิงคนนี้ไปกับแม่ของเธอนั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อใช้ whom นะคะคำตอบก็จะไปอยู่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะการใช้ which which มีความหมายว่าอันไหน คนไหน สิ่งไหน ใช้ถามได้ทั้งคนสัตว์และสิ่งของนะคะ แต่เวลาตอบให้เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ยกตัวอย่างประโยคเช่น Which do you like, blue or pink? Which do you like, blue or pink? ประโยคนี้เขาถามว่าคุณชอบสีฟ้าหรือสีชมพูนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่า or or นะคะ จะเป็นคำว่าหรือ แสดงว่าประโยคนี้เขาให้เลือกคำตอบ ดังนั้นให้เราเลือกได้หนึ่งอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยคนี้เขาเลือก I like pink. I like pink. ฉันชอบสีชมพูจ้ะ ทีนี้ไปดูต่อไปนะคะ คือการใช้ how how มีความหมายว่าอย่างไร เท่าใด แค่ไหนนะคะ ใช้ถามเพื่อต้องการทราบถึงวิธีการ ลักษณะ อายุ ความสูง น้ำหนัก ความยาว หรือระยะทางค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ How do you go to school? How do you go to school? ประโยคนี้นะคะถามว่าคุณไปโรงเรียนอย่างไรนะคะ คุณไปโรงเรียนอย่างไร เขาตอบว่า I go to school by bus. I go to school by bus. ฉันไปโรงเรียนโดยรถประจำทาง แสดงว่าอันนี้ถามหาวิธีการใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราได้ฟังที่คุณครูอธิบายมาแล้ว เราลองมาทำแบบฝึกหัดดูค่ะ ว่านักเรียนจะจำได้ไหมนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งค่ะ Where do you want to go? Where do you want to go? เห็น where แสดงว่าถามสถานที่นะคะ choice ที่เป็นสถานที่ก็จะมีแค่ข้อเดียวนะคะ ก็คือข้อ A ค่ะ The mall ไปที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ข้อต่อไปค่ะ A กับ B สนทนากัน A บอกว่า How long is this road? How long is this road? นะคะ ประโยคนี้ถามว่าอะไรคะ How long คือความยาวหรือระยะทางนะคะ ถนนเส้นนี้มีระยะทางเท่าไหร่นะคะ ระยะทางจะมี choice อยู่ข้อเดียวคือข้อ C นะคะ It is twenty miles นะคะ ยี่สิบ ไมล์ ข้อต่อไปค่ะ A กับ B คุยกัน A ถามอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ B ตอบเป็น I'm one hundred sixty-five centimeters เห็น centimeter คือถามความสูงนะคะ เมื่อถามความสูงใช้ how tall นะคะ คือข้อ C cat ค่ะ How tall are you นะคะ ข้อนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า A กับ B เขาสนทนากัน แต่ไม่รู้ว่า A ถามอะไร B บอกว่า he is a policeman he is a policeman นักเรียนจำตัวอย่างได้ไหมคะ ที่ชื่อมานพใช่ไหมคะ มานพเขาเป็นตำรวจ ประโยคนี้จะเหมือนกับประโยคแรกนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่าง คือถามว่าเขาทำอะไร เมื่ออยากรู้คำตอบ เราจะต้องใช้ W H question ที่เป็นคำว่า what นะคะ ใน choice นี้จะมี choice เดียวนะคะ ที่เป็น what นะคะ คือข้อ A นะคะ What is your husband? What is your husband? สามีของคุณทำงานอะไรนะคะ ประโยคนี้นะคะ นักเรียนคะ บทเรียนวันนี้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ การใช้ W H question คุณครูขอฝากให้นักเรียนนะคะ ทบทวนความรู้เกี่ยวกับการใช้ W H question บ่อยๆนะคะ จะสามารถนำไปใช้ในการสอบนะคะ ได้ดี นักเรียนจะได้รู้ว่าคำถามข้อนี้เขาต้องการอะไรนะคะ ฝากนักเรียนทุกคนทบทวนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Goodbye everyone. Thank you very much for your attention. Bye bye.